สวัสดีครับ เมื่อเร็วๆนี้มีชาวเน็ตบางคนได้พบกับเฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยที่ญี่ปุ่นนะครับ ทั้งสองก็ไม่ค่อยปรากฏตัวด้วยกันมาก่อน และดูเหมือนจะมีพฤติกรรมที่ใกล้ชิดกันมาก ทั้งคู่ก็ถูกถ่ายรูปร่วมกันหลายครั้ง นับตั้งแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกเปิดเผยในเดือนสิงหาคม 2021 นะครับ การเดินทางไปญี่ปุ่นในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงมั่นคงนั่นเอง ชาวเน็ตหลายคนก็แสดงการสนับสนุนและอวยพรสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคน โดยยกย่องพวกเขาว่าเป็นคู่ที่ลงตัวและหน้าตาดีมากนะครับ ชาวเน็ตบางคนก็ยังกล่าวด้วยว่าปัจจุบันมีศิลปินไม่มากนักที่มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงในวงการบันเทิงนั่นเอง ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยนั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น คนอื่นพูดติดตลกว่าหวังว่าพวกเขาจะกลับไปทำงานโดยเร็วที่สุดหลังจากเพลิดเพลินกับวันหยุดและยังคงผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ มีเสียงบางเสียงตั้งคำถามถึงความถูกต้องของความสัมพันธ์นี้ ชาวเน็ตบางคนก็นึกถึงข่าวลือการเลิกราครั้งก่อนและสับสนเกี่ยวกับทริปนี้ด้วยกันและยังคงคาดเดาว่าทั้งสองอาจจะกลับมาคบกันใหม่อีกครั้งนะครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับเหอซุ่ยโพสต์แล้วลบทะเบียนสมรสของเธอด้วยทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นและถกเถียงเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตของเธอ อย่างไรก็ตามนะครับ ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นไปที่ภาพลักษณ์เชิงบวกของทั้งสองคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครเรื่องใหม่ของเฉินเหว่ยถิงที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูง ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาจะยังคงให้ความสนใจกับผลงานใหม่ของเขาต่อไป และแนะนำให้ทุกคนให้ความสนใจที่ผลงานของศิลปินและสนับสนุนพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินให้มากขึ้น และไม่รบกวนชีวิตส่วนตัวมากเกินไปนั่นเองนะครับ